สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ 19 พฤษภาคม 2518 3 ทุ่มเศษๆนะครับ ยังไม่ถึง 4 ทุ่ม วันนี้มาสวัสดีมาทักทายท่านผู้ชมก่อนนอน 19 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็จะพูดคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านในเรื่องที่พิมพ์ไว้ในหน้าจอนี้นะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นก็พูดคุยกันนอกประเด็นที่พิมพ์ไว้ในหน้าจอนี้ก่อนสักเรื่อง2เรื่องนะครับ เรื่องที่1ก็เป็นห่วงทุกคนทุกท่านนะครับ ปีนี้เป็นปีที่แปลกประหลาดทีเดียวนะครับ นับตั้งแต่มีพายุฤดูร้อนนะครับ จนถึงวันนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ ปีนี้ฟ้าผ่าบ่อยมากนะครับ ก็มีข่าวทางสื่อต่างๆว่ามีวัวมีกระบือหรือเจ้าของวัว โดนฟ้าผ่านะตอนฝนตกอะไรทำนองนี้ตอนมีพายุฤดูร้อนทำนองนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุด เมื่อวานหรือวันสองวันที่ผ่านมานี่เองก็มี คนโดนฟ้าผ่า ในกรณีฝนตกนะครับ อันนี้เป็นห่วงท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยมาบอกวิธีป้องกันตัวเองนะครับ ก็คือฟ้าผ่านี่ ก่อนฝนตกเนี่ยมันจะฟ้าผ่าได้ เพราะว่าก่อนฝนจะตกเนี่ยจะมีฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับ สามารถเกิดการฟ้าผ่าได้ ทีนี้ พอฝนตก หยุดตกไป ก็ยังมีฟ้าร้องฟ้าแลบต่ออีกสักระยะหนึ่ง ช่วงนี้ก็ฟ้าผ่าได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ฟ้าผ่าเนี่ย ธรรมชาติของฟ้าผ่าเนี่ยมันจะชอบผ่าตรงไหน ผ่าในที่โล่งแจ้งนะครับ ที่โล่งแจ้งก็คือทุ่งนาที่เป็นบริเวณกว้างทำนองนี้ครับเป็นบริเวณเป็นที่โล่งอันนี้ฟ้าผ่าได้ มันจึงไม่แปลกที่มีผู้คนที่ เลี้ยงโคกระบือแล้วตอนฝนตกช่วงค่ำทำนองนี้ ช่วงใกล้ค่ำ แล้วก็ ไล่บัวโคกระบือกลับเข้าคอกนี่ ในระหว่างนั้นก็ เดินตามถนนบ้างซึ่งเป็นที่โล่งแจ้งในระหว่างนั้นก็เดินผ่านทุ่งนามาบ้างซึ่งเป็นที่โล่งแจ้งถ้าเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ฟ้าร้องฟ้าแลบมันก็จะผ่า ในที่โล่งแจ้งเพราะฉะนั้นจึงมีข่าวอยู่เสมอว่า ฟ้าผ่าบัว ฟ้าผ่าเจ้าของวัวนะครับกลางทุ่งนาอะไรประมาณนี้หรือตามถนนทำนองนี้นะครับสาเหตุก็เพราะว่าฟ้าชอบผ่าในที่โล่งแจ้งนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องทุกท่านนะครับระวังด้วยนะครับขณะที่เกิดฝนฟ้า มีฟ้าร้องฟ้าแลบอย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งครับเช่นกลางถนนกลางทุ่งนาอะไรประมาณนี้มัน เสี่ยงที่จะเกิดฟ้าผ่าได้ก็ให้พี่น้องอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในบ้าน อีกที่ที่ตรงไม่ควรไปอยู่ก็คือใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้ต้นไม้ใหญ่อะไรประมาณนี้ นอกจากจะมีฟ้าผ่าแล้วยังถ้าเกิดลมแรงยังต้นไม้โค่นล้มได้มาทับเราได้อันตรายนะครับอ้าวอย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับนอกจากนั้นอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆเช่นโทรศัพท์มือถือ ก็ควรจะปิดไว้ในขณะที่มีฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าร้องดังๆฟ้าแลบ ดังเปรี้ยงป้างทำนองนี้เอาระมัดระวังกันครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่แปลกมากที่มีข่าวฟ้าผ่าคนเสียชีวิตบ่อยครั้งมากฟ้าผ่าคอกวัวยกคอกเสียชีวิตอะไรทำนองนี้ มีบ่อยครั้งจริงๆครับก็ด้วยความเป็นห่วงก็จึงมาบอก ทุกคนทุกท่านครับให้ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังอีกเรื่องครับโรคโควิด -19 นะก็มีข้อมูลข่าวว่า ในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ป่วย มากขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อน อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มีการลงข่าวทางสื่อ อันนี้ก็มาบอกพี่น้องให้ระมัดระวังการป้องกันโควิด -19 มันก็ไม่ยากอะไรครับคือถ้าท่านไปในที่ชุมชนคนมากๆก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยก็ป้องกันได้แล้วนะ ถ้าไปใกล้ผู้คนก็อยู่ห่าง1 เมตร 2 เมตรเข้าไว้นะครับ ไปสถานที่ใดๆมาไปจับโน่นจับนี่มาก็อย่าลืมมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะอ้าว อยู่ห่างล้างมือสวมหน้ากากอนามัยเหล่านี้ก็ยังเป็นสิ่งที่จะต้องทำกันต่อไปนะครับถ้าไม่ทำประมาทติดเชื้อโควิดได้ง่ายๆอันนี้บอกกันนะครับด้วยความเป็นห่วงทุกคนทุกท่านนะครับ เอาละครับข่าววันนี้ครับ19 พฤษภาคม 2568นะครับมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจมีนายกแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธานหลังการประชุม ท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีคลัง ท่านรองนายกพิชัยชุนหวชิระแถลงข่าว ที่ทำเนียบรัฐบาลก็สรุปสั้นๆพี่น้องทราบไว้ก็แล้วกันการแจกเงินหมื่นทุกกลุ่มที่ยังไม่ได้เงินนั่นแหละเช่นเฟส 3 กลุ่ม 16-20 ปี เฟส 4 กลุ่ม 21-59 ปีเฟสอื่นที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรอลงทะเบียน ที่รอลงทะเบียนด้วยกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นแหละอ้าวทุกกลุ่มที่ยังไม่ได้เงินหมื่นนั่นแหละ รัฐบาลบอก ชะลอการแจก ไม่มีกำหนด ชะลอการแจกก็หมายความว่าไม่ได้เลิกแจกนะจะแจกอยู่ แต่ตอนนี้ชะลอไว้ ชะลอไว้เนี่ยไม่รู้จะแจกตอนไหน พอชะลอไว้ไม่รู้จะแจกตอนไหนจึงเรียกว่าชะลอการแจกโดยไม่มีกำหนด ก็พูดง่ายๆว่าหยุดแจกโดยไม่มีกำหนดแต่ไม่ได้เลิกแจกจะแจกอยู่ว่างั้น เอาแล้วถามว่าจะแจกเมื่อไหร่โน่นแหละครับเมื่อมีความพร้อมเพราะว่าตอนนี้ ประเทศชาติกำลังเจอปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าเพราะภาษี อเมริกา ผู้ประกอบการส่งสินค้า ออกไปขายที่อเมริกาเนี่ยเจอตั้งกำแพงภาษี 36% เสร็จแล้วก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย ทำให้ผู้ประกอบการย่ำแย่ไปหมดก็จะหยุดก็จะปิดกิจการไม่ทำสินค้าไปขายต่างประเทศแล้วพอเขาปิดกิจการเขาไม่ทำสินค้าไปขายต่างประเทศนี่คนงานที่ทำงาน ก็จะถูกเลิกจ้างไม่มีการจ้างงานอะไรก็แล้วแต่เศรษฐกิจมันก็จะ มีปัญหากันนะเขาก็เลยนำงบประมาณรัฐบาลที่ รัฐบาลก็จะนำงบประมาณที่จะแจกเงินหมื่นนี่กระตุ้นเศรษฐกิจนี่ ชะลอการแจกไปก่อนนะ ถ้าเหตุการณ์ต่างๆมันดีขึ้นเมื่อไหร่ ค่อยแจกกันเอางบที่จะใช้แจกนี่ 157,000 กว่าล้านนี่ งบที่จะแจกทุกกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินนี่ งบ 157,000 กว่าล้านนี่ รัฐบาลจะพิจารณาเอาไปทำเรื่องอื่นที่เร่งด่วนเช่นช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME เพื่อให้เขาไปต่อได้และเขาได้จ้างงานคนงานผลิตสินค้าไปขายต่างประเทศอะไรว่ากันไปนะเอาไปใช้เรื่องน้ำเพื่อการเกษตรน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคไป พัฒนาส่วนนั้นเอาไปพัฒนาเรื่องโครงการท่องเที่ยวเมืองรองอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนไปเที่ยว เพื่อที่จะ ให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนให้ GDP มันโตกว่านี้ตอนนี้ มันไม่ไหวแล้วนะ เศรษฐกิจมันไปไม่ไหวเพราะโดนภาษีอเมริกาเขาก็เลยนำเงิน ที่จะแจกเงินหมื่นนี่ ไปทำโครงการที่มันเร่งมันด่วนก่อน พูดง่ายๆว่าเอาประเทศชาติส่วนรวมไว้ก่อนในด้านเศรษฐกิจภาพรวม ส่วนการแจกเงินหมื่นก็ ถามว่าสำคัญหรือเปล่าสำคัญครับ รัฐบาลก็ยังบอกว่าสำคัญ ผู้สื่อข่าวเคยถามนะผู้สื่อข่าวถามท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพิชัยชุณหวชิระและท่านรัฐมนตรีคลังเอาทำไมบอกว่าชะลอทำไมไม่บอกว่าเลิกแจกไปเลยท่านพิชัยชุณหวชิระบอกว่าไม่ได้เลิกแจกถ้า เหตุการณ์ต่างๆมาดีขึ้นด้านเศรษฐกิจก็ จะนำมาพิจารณาและก็แจกนะ ซึ่งนั่นหมายความว่าการแจกเงินหมื่นชะลอ การแจกไว้โดยไม่มีกำหนดส่วนจะแจกเมื่อไหร่ต้องติดตามข่าวกันต่อไปเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นจึงแจกว่างั้น เศรษฐกิจหมายถึงเศรษฐกิจด้าน ส่งออกนี่แหละด้านภาษีไปเจรจาเสร็จแล้วเขาลดภาษีให้ ถ้าหากว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรน่าเป็นห่วงเขาก็จะเริ่มแจกว่างั้นเอาส่วนจะแจกปีไหนก็ต้องติดตามปี68ไม่น่าจะได้แจกเป็นแบบนี้มันจะหมดปีงบประมาณแล้วนะ แล้วก็งบประมาณที่ตั้งไว้ในของปี68เนี่ยจะเอาไปทำอย่างอื่นแล้วเอารอกันต่อไป รออย่าง ไม่น่าจะมีความหวังแล้ว ถ้าเป็นไปได้น่าจะแจกปี69โน่นนะอาจจะตั้งงบประมาณใหม่แล้วก็แจกใหม่ แต่ว่าปี68ไม่น่าจะทำได้ทันเพราะว่าจะโยกงบไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ เอาพรุ่งนี้วันที่20พฤษภาคม2568มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับอสม.เขาก็ลุ้นกันอยู่ ลุ้นเรื่องร่างพรบสม.จะเข้าที่ประชุมครม.ไหม ถ้าร่างพรบสม.เข้าที่ประชุมครม.พิจารณาเห็นชอบร่างนี้ก็จะถูกส่งไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อออกกฎหมายต่อไป คือคราวก่อนนี่ เข้าครม.ไปแล้วตั้งแต่8เมษายนอันนั้นครม.เห็นชอบในหลักการ พอครม.เห็นชอบในหลักการเขาก็เอาร่างพรบสม.นี้ไปให้สำนักงานคณะกรรมการ กฤษฎีกาตรวจสอบ รายละเอียดก็ผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วนะครับจากนั้นก็นำมาให้ ประชาชนทั่วไปอสม.และเจ้าหน้าที่รัฐแสดงความคิดเห็นต่อร่างพรบสม.ตั้งแต่25พฤษภาถึงไม่เกิน10พฤษภาก็แสดงความคิดเห็นไปแล้วนะครับและล่าสุดวันที่13พฤษภาคม68ที่ผ่านมานายสมศักดิ์เทพสุทินก็ทำหนังสือส่ง ร่างพรบนี้ไปยังสำนัก สำนักงานเลขานุการคณะรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภา ก็ หวังว่าพี่น้องอสมก็หวังว่าพรุ่งนี้ 20 พฤษภาคมประชุมครม.อยากจะให้เข้าที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาถ้าพิจารณาเห็นชอบร่างก็จะถูกส่งไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อออกกฎหมายโดยไวต่อไปอสมก็ลุ้นฟังข่าวว่า 20 พฤษภาคม 68 ร่างพรบอสมจะเข้าที่ประชุมครม.เห็นชอบหรือไม่ 20 พฤษภาคม 68 พรุ่งนี้อสมก็ยังมี ลุ้นข่าวนี้ครับ ในขณะที่ผู้สูงอายุก็ลุ้นเหมือนกันครับทุกครั้งที่มีการประชุมครม.ก็อยากฟังข่าวพันทั่วหน้า ไอ้เพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันทั่วหน้าเนี่ยจะเข้าครม.ไหมอยากฟังจริงๆอยากฟังข่าว สรุปแล้วพรุ่งนี้ 20 พฤษภาคมจะเข้าที่ประชุมครม.หรือเปล่า ก็ยังไม่มีกลิ่นนะครับยังไม่มีกลิ่น คือยังไม่มีสื่อกระพือข่าวว่า เกี่ยวกับผู้สูงอายุพันทั่วหน้าที่นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เคยบอกว่าเสนอไปแล้วเสนอไปครม.แล้วเสนอไปยังสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีแล้วแต่ว่าสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีนี่ส่งเรื่องไปให้หน่วยงานด้านงบประมาณพิจารณาความเหมาะสมอยู่ คือถ้าหน่วยงานด้านงบประมาณพิจารณาความเหมาะสมเสร็จแล้วตีเรื่องกลับมา ถ้าหากว่ามีการเปิดเผยข่าวเขาคงจะลงแล้วนะครับลงแล้วแล้วก็ลุ้นว่าเข้าที่ประชุมครม.นะครับแต่วันนี้ทั้งวันข่าวเรื่องผู้สูงอายุพันทั่วหน้าไม่มีนะไม่มี พรุ่งนี้ ถามว่าจะมีหวังเข้าที่ประชุมครม.หรือเปล่าผู้สูงอายุพันทั่วหน้า ก็ดูเหมือนเงียบๆนะเอารอฟังข่าวพรุ่งนี้ก็แล้วกันเผื่อมันมีเผื่อฟุกนะครับ ก็ต้องหวังไปอย่างนี้แหละครับผู้สูงอายุเพราะว่าตราบใดที่ยังไม่เข้าครม.มันยังไม่มีโอกาสได้พันทั่วหน้าครับถ้าตราบใดที่เข้ามันก็มีนะ เอาก็รอฟังข่าวกันพรุ่งนี้ ทั้งที่ไม่มีกลิ่นไม่มีอายเลยก็ รอไป ทุกครั้งที่มีการประชุมครม.ก็ต้องรอ รอเพราะอยากฟังข่าวดีพันทั่วหน้านี่แหละครับ พรุ่งนี้ 20 พฤษภาคม 2568 บัตรคนจนเงินเข้า1รายการนะครับ อันนี้เฉพาะผู้พิการนะครับที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ผู้พิการรายใดที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรับเบี้ยความพิการ800ไปแล้ว นะครับ เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานี่แหละรับเบี้ยความพิการ800ไปแล้วถ้าท่านใดเป็นผู้มีบัตรคนจนพรุ่งนี้ 20 พฤษภาคม 2568 เงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน 13 หลัก 200 บาทครับเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับพรุ่งนี้เข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะเงินก็เข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการ800ทุกเดือนนั่นแหละเอาพรุ่งนี้บัตรคนจนเงินเข้า1รายการเฉพาะกลุ่มผู้พิการนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับช่วงนี้ไม่มีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจหวือหวาที่ ทำให้พี่น้องตื่นเต้นเลยมีแจกนู่นแจกนี่ไม่มีเลยนะครับเงียบไปหมดเลยนะ ชาวนาก็ยังรอ ไร่ละพันอยู่ครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทในกรณีข้าวนาปรังนะครับแต่ก็ยังไม่มีวี่แววเพราะยังไม่มีการประชุมคณะกรรมการนบข.อยู่ก็ลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้จะประชุมคณะกรรมการนบข.หรือไม่ก่อนที่จะมีการเสนอเข้าครม.กันต่อไปนะครับเอาติดตามข่าวกันต่อไปครับพี่น้องชาวนา ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ